สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ความขี้สงสัยของอ้าย อ้ายสงสัยว่าต้นนี้คือกินได้ไหม เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นร่ำรวยมั่งคั่ง เหมือนจะรวยแต่ไม่รวย ตอนนี้ไม่มีอะไรสู้กับท่ายืนอ้ายแล้วแหละ ท่ายืนอ้ายมันได้มากเลย ล่าสุดกรมอุตุบอกว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว อย่าใช้คำว่าจะเข้า คือเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ไม่รู้จะเตือนอะไรก็ดี แล้วก็ฝนฟ้าคะนองด้วย ทั้งภาคใต้และภาคอีสานตอนล่างตอนใต้ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนๆ อะ เตรียมรับมือให้ถูกด้วย ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มหรือคันยูคันจ้อง หามาให้เบิดเลย เสื้อชูชีพด้วยก็ดี และด้วยความที่อากาศหนาวเป็นเหตุ เช้าวันต่อมาแมวกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม ประมาณ 10 โมงนี่ ที่นอน 3.5 ฟุต ผ้าห่มไปแล้วครึ่งหนึ่ง แมวไปแล้วครึ่งหนึ่ง คนได้นอนอยู่แค่ 1 ฟุตมั้ง คือฟูเขาเล่นที่เผลอนะ ยังไม่ได้เก็บมุ้งเลย กระโดดขึ้นมานอนก่อนเพื่อน เราก็ว่า เฮ้ย ฟู ฟู ฟูต้องลุกก่อนนะ ขอเก็บมุ้งก่อน มุ้งยังไม่พอ ผ้าห่มมันยังเอาไปนอนด้วย จะดึงผ้าห่มออกมา ก็เหมือนจะเกรงใจแมว แต่ถ้าไม่ดึงออกมา หนาว โอ้โห ดึง แมวคือตัวหนักมากนะ ก็คือจะดึงก็เกรงใจ ก็เลยดึง อึบ อึบ เอ้า ไม่คิดจะลุก นี่ดึงขนาดนี้แล้วยังไม่ลุกอีก โอ้ย คือบ้านเราไม่เหมือนบ้านคนอื่นเขา เวลาหนาวก็คือหนาวจัดเลยค่ะบ้านเรา เพราะว่ามันมีฮูโจ่งโปร่งลมเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนผ้าห่มด้วยเนาะ อย่าเพิ่งเลียตัวได้ไหม มันจะเปื้อน นี่ขยันสะบัดมากเลย อยู่ตัวอื่นไม่เคยสะบัดนะ พอเข้ามาห้องคนอื่นเขาแล้วขยันสะบัด โอ้โห ขนเต็มเลย ต้องซักเลยแหละ วันไหนดี เดินออกมาข้างนอกตอนประมาณเที่ยงครึ่งเนาะ เจอแมวตัวหนึ่งที่กำลังนอนขาชี้เกเดอยู่ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย จะลองไปสะกิดเขา นี่เดินมาเขาไม่ฮู้เมื่ออะไรเลยนะเนี่ย อ้าย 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 โอ้ย รู้สึกตัวแล้ว นี่ถ้าแมว อาการแมวสะลึมสะลือ นี่สะลึมสะลือตลอดเลย และบรรยากาศที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือบ่าย 2 ครึ่ง บรรยากาศมันจะดูครึ้มๆไปสักหน่อย เพราะว่าวันนี้ไม่มีแดดเลย แล้วฉันอยากถาม พวกแกสองตัวลงมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย ฮะ และป่านนั้นพัดแล่นตีกันเนาะ พัดลงมา พัดลงมานำกัน บัดทีนี้แล่นกันจังใดเลยนะ คือตัวอื่นไปไหนไม่เท่าไหร่ แต่ตัวนี้ไปแล้วคือเรียกยากมากเลย นี่มองและเล็งไว้แล้วนะเนี่ย จะขึ้นไปแน่ๆ ก็บอกว่า ไป เฮ้ย ไปอย่าไปนะ แล้วตัวนู้นก็คือทางดีๆมีไม่เดินเนาะ อ้าว แต่ละตัวมันไปเดินทางแปลกแท้วะ คือไปเขาเดินช้ามากเลยนะ นี่ความเร็ว 1.9 เนาะ เอาไปแล้วก็ทิ้งตัว เขาเป็นแมวที่ค่อยๆทิ้งตัวนะ ทิ้งตัวทับขี้ไก่แห้ง เอาไม่เป็นไร สบายใจใครสบายใจมัน <laughs> คือไม่มีอะไรน่าหยุมเท่ากับท้องแมวแล้วตอนนี้นะ คือตรงนี้ โอ้ย พ่อโมจิครีมซีดน้อยของพี่ดู โอ้ย โอ้ย ดูดิท้องขาวๆ ไปประสาทสัมผัสเขาไวนะ คือฟูเขาเดินมาข้างล่างเนาะ เดินมาปุ๊บทิ้งตัว นี่ เอาต้องทำให้เขานะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปตีกัน โอ้ย ขี้ไก่อยู่ตรงนั้นนะ เอ้า ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนก่อนดี ทั้งขี้ไก่ ทั้งขี้ ทั้งแมว หันมาอีกทีนู้น จะเชื่อไปว่าอยู่ตรงนู้นแหละ สำรวจอะไรล่ะตรงนั้นนะ โอ้โห อุปสรรคหน้าหนาวหนึ่งอย่างสำหรับเรานั่นก็คือการอาบน้ำเนาะ ต้องรีบอาบน้ำไวๆ เพราะว่าบ้านเราไม่มีที่ปรับน้ำอุ่น ถ้าอยากอาบน้ำค่ำต้องต้มน้ำอาบ เสน่ห์หนึ่งอย่างพอเรานั่งร่มปุ๊บนี่ เจ้าเสี่ยวไปเขาจะเดินมาหาเราแบบไม่ต้องเรียกเลย นี่ก็เช่นกัน เสน่ห์ของแมวส้มจบจะสวบกันอีกแล้ว วันนี้ขออนุญาตลาไปแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้ บ๊ายบาย